ครับผมนะครับก็ขอกราบคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับผมก็มา test เสียงส่งงานลูกค้านะครับผมก็มีทั้งหมด2ชุดนะครับก็มีชุดนะครับในราคานะครับผม 5,900 นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับรวมส่งนะครับแต่ลูกค้าก็เพิ่มเติมนะครับเป็นตัว บลูทูธนะครับที่ว่าเล่น USB ได้นะครับผมนะครับลูกค้าต้องการเอาไปเสียบ USB นะครับทางร้านก็ได้แก้ไขเรียบร้อยนะครับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับส่วนราคานะครับผมนะครับชุดนี้ปกติอยู่ที่ 5,900 รวมส่งนะครับก็มาเพิ่มเติมตัวบลูทูธนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่คุยตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมนะครับโอเคนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ว่ารีวิวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะครับเบส10 นิ้วโครงหล่อเนาะตัวนี้นะครับผมเบส10 นิ้วดอกเดียวโครงหล่อนะครับไว้คู่นะครับผมนะครับเป็น sub 10 นิ้วดอกเดียวนะครับตู้ไม่มีคาราโอเกะนะครับระบบแอม class จิ๋ว class D จิ๋วนะครับผม นะครับ class D จิ๋วนะครับตัวนี้ระบบแยก sub นะครับ เสียงกลาง 6.5 นะครับผมแหลมก็จะเป็น2นิ้วนะครับตัวนี้นะครับผมก็ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถกำหนดเลือกสีได้ไฟสีแรงต่างนะครับสามารถกำหนดเองนะครับผมนะเอาตามความชอบนะครับ ตัวนี้ก็ ลูกค้าก็เลือกเป็นไฟสีไอบลูนะครับตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ อ่ะมาครับผม ตัวนี้นะครับผม อ่ะลืมอธิบายไปนะครับบางท่านก็ยังไม่เข้าใจเนาะนะครับระบบไฟนะครับเราสามารถ ใช้กับไฟบ้านนะครับเหมือนที่ผมเสียบนะครับมันจะมีอะแดปเตอร์แปลงไฟบ้านเป็นไฟ12โวลต์นะครับตัวนี้นะครับผมให้1ตัวนะครับแล้วก็ตู้เราสามารถ นำไฟแบตเตอรี่นะครับมาต่อเข้ากับจุดนี้ได้เลยนะครับผมนะครับก็ตรงๆนะครับเสียบเข้าตรงๆกับแบตเตอรี่นะครับไม่มีตรงแปลงก็เสียบได้ใช้งานได้นะครับกรณีที่เราจะเสียบจุดบุหรี่ในรถยนต์เราเองนะครับหรือแบตเตอรี่หน้ารถนะครับก็สามารถต่อตรงเข้าได้เลยนะครับผมบวกลบ ขอให้บวกลบถูกก็พอนะครับ โอเคนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมก็เป็นชุด12นิ้วคาราโอเกะในรูปแบบแอม1ตัวนะครับตัวนี้ก็เป็น180ของโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ sub 12นิ้วดอกเดียวเล่นคู่กับเสียงกลาง8นิ้วนะครับ1คู่นะครับผมแหลมจานนะครับ1คู่นะครับสเปคเสียงกลางก็จะเป็นแม่เหล็ก120 135นะครับตัวนี้นะครับแหลมจาน4นิ้วเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จบไปในราคานะครับ 10,200 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับราคานี้นะครับเป็นชุดมินิแนวนอนนะครับ12นิ้วคาราโอเกะนะครับขนาดตู้ความยาวที่78เซนติเมตรนะครับความสูงอยู่ที่52เซนติเมตรนะครับความลึกจากด้านหน้าไปด้านหลังอยู่ที่46เซนติเมตรนะครับผมนะครับตู้นี้ก็ความยาวนะครับตู้ดำแดงตัวนี้ก็ความยาวอยู่ที่55เซนติเมตรนะครับความกว้างยาวนะครับสูงอยู่ที่36เซนติเมตรนะครับลึกหลัง43เซนติเมตรนะครับน้ำหนักไม่เกิน20กิโลกรัมนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับ20กิโลกรัมนะครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็จะมี pre 7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัว pre คาราโอเกะ1ตัวนะครับเสียงไมค์แยกอิสระนะครับในระบบผมนะครับเพื่อต้องการให้ลูกค้าสามารถใช้ไมค์ได้อิสระและเสียงดีนะครับแรงนะครับโอเค นะครับผมก็เล่นบลูทูธวัดโวลต์สวิตช์ปิดเปิด2ตัวนะครับซึ่งสวิตช์ปิดเปิด2ตัวตัวหนึ่งจะเป็นปิดเปิดทั้งระบบเลยนะครับตัวหนึ่งก็จะปิดเปิดไฟสีนะครับตัวนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแจ็ค input นะครับเป็นแจ็ครองรับสัญญาณอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ทีวีอะไรต่างๆนะครับที่เราต้องการให้เสียงเข้ามาในตู้นะครับแล้วก็มากดปุ่มรับที่ตัวนี้นะครับผมในตัว pre นะครับ โอเคนะครับผม ลูกค้าก็เพิ่มหูจับนะครับในราคาที่เราตกลงกันเนาะนะครับด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นน็อตหูกระต่ายบวกลบนะครับที่เอาไว้ให้ลูกค้าพ่วงต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับได้สะดวกและง่ายนั่นเองนะครับผมก็เป็นน็อตหูกระต่ายนะครับที่ผมทำไว้ให้ลูกค้าใช้งานได้สะดวกนะครับผมระบบปลั๊กไฟแยกนะครับในกรณีที่เรานะครับโกรธแฟนโกรธเพื่อนนะครับไม่รินน้ำโค้ก น้ำสไปซ์ให้ก็ถอดปลั๊กวิ่งเลยก็ได้นะครับผมสามารถถ้าเพื่อนๆไม่มีปลั๊กก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพลงนะครับ <laughs> อันนี้หยอกๆเล่นนะครับ ก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ1ตัวนะครับด้านบนนะครับระบบแอมป์แล้วก็จะติดตั้งอย่างนี้เลยนะครับ switching 1ตัวนะครับตัวนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาชมนะครับคุณภาพเสียงนะครับกับชุดในราคานะครับ 10,200 บาทนะครับชุดนี้ก็จัดส่งไปจังหวัดน่านนะครับตัวนี้นะครับผมจังหวัดน่านนะครับตัวนี้นะครับสีชมพูนะครับสีดำแดงก็จะไปจังหวัดสุโขทัยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงชุดใหญ่กันเลยครับ เสียงดีครับ
เสียเวลามามากกับความรักที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซักโซเซ หลายปีที่หลงทุ่มเท ใจเป๋โดยไม่ได้อะไร บอกใจและย้ำใจให้จำขีดเส้นดำย้ำตามหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไป ขอพักใจไม่ให้ไฟพัน พักเรื่องผู้หญิง จะขอชิงใจให้งาน กอบกู้ความฝัน เรียกขวัญกลับคืนหัวใจตั้งปณิธานไว้บอกหัวใจคักแน่หลังจากเป็นผู้แพ้มาแล้วยับเยินสาวใดเอิญสิเหมือนใส่ไหลฝามันหัวใจมันยากอย่าหน้าอย่ามายง มุ่งสู่งานโลกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิง ในเมืองไทยขอเป็นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ไม่ใช่หัวใจเยียดยัน แต่เป็นการป้องกัน ตัวรักเล่าลานสำรอยจะตากตำทำงานให้หนักไม่ให้ความรักตามมาซ้ำรอยคิดแต่งานทำแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าให้ถอยไปคิดเป็นคนใจดำเอาเตือนใจอย่าไม่ทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักแค่ก็เฮานั่นละแน่นอน ยำเดือดร้อนได้นอนนุนนุนตั ขอเวลาเศร้าพักรักจ้าอย่ามาไกล ขอพักใจนิ่ง ไม่ใช่หญิงต่อผู้หญิงนอกหน้า แต่เพราะความมารยา จะกลับมาหลอนใจเหมือนเดิม หาหัวใจของเธอ จบสิ้นพาชีวิตปิดเทอมหากพร้อมเมื่อใดจึงเริ่มขอปิดเทอมหัวใจชั่วคราวทำงานเจ้าหาเงินตั้งตนไม่พักหัวใจจากเจ้าสาวนั้นผู้รักลวง น้ำตาลวงจนเคยมองน้ำสาวตัวทำงานในเรื่องข่าวเรื่อง ผู้สาวสิเศร้า ไหม
โอเคครับผมนะครับสมบูรณ์แบบนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับตัวนะครับ ตัว 5,900 เลยนะครับผมสำหรับชุดสีชมพูนะครับจัดส่งไปจังหวัดน่านก็ test เสียงนะครับคุณภาพเสียงนี้ถูกใจแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้เลยนะครับผมขออนุญาตเชื่อมต่อนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันต้องได้มาเชื่อมต่อบลูทูธเป็นชื่อตัวนี้นะครับผมเพราะว่าไม่ได้เชื่อมของตัวนี้นะครับเพราะว่าเอาเสียงเข้านะครับตัวนี้เลยนะครับ โอเค ได้แล้วครับผม มา โอเค
โอเคจ้า เรียดีเนาะ
โอเคครับพอดีลูกค้ามานะครับเดี๋ยวผมขอ ตัดต่อคลิปนะครับผม โอเคครับเมื่อกี้ก็มีลูกค้านะครับเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครนะครับเข้ามาชมถึงที่นะครับผมก็ เลยนะครับได้หยุดบันทึกเสียงไปชั่วคราวนะครับก็ลูกค้ามาสั่งนะครับก็เป็นชุดใหญ่นะครับ 28,000 นะครับ12 นิ้ว220นะครับผม ก็ขอบพระคุณลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะครับที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียนถึงที่เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชมชุดเล็กนะครับผมในชุด นี้เลยครับผม 5,900 นะครับ
เจ้าบ่พร้อมอายสิยอมบาปจากกรรม เดินตายจะทำ สุขจะจำอยู่ที่หัวใจแฟนของอาย ของอายอยากเอหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่ท่านแม่เจ้าบ่โทษสิยอมสู้ทุกทางห้ามเจ้าบางคนได้บ่ความทุกข์ตกอยู่ในหัวใจ เจ้ารักอาย พี่ชาย จอ อาสู่เขาผู้แสผู้สาวผู้ว่าสู่เขาเด้อ
โดยเฉพาะทีมงานเจ้านา สาวคู่อยู่ใส่นะสาวคู่อยู่ใส่นะ คิดถึงอดีตเก่า เธออยู่บ้านหลังตวนโกอาฉันนอนนาบ้านเรือนเบิดรังดูเธอร่ำเรียนภาคเพียงหนึ่งคู่ ฉันอดโทเศร้ามองแต่กินเรา เธอไปเรียนฉันไปหน้าเหมือนหน้าโซ ทางเดินเราน้ำว่าทางต่างศักดิ์ศรีอนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองบนเธอทำนาเหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบคู่มาน้ำตาอายเลยยกพี่เขาแต่กินเขาลิ้นร่วมกันไป ตัวอายนั้นเรียนอยู่ป.3ส่วนบ่คู่กันละงามอยู่ป.2เด้นอ สองเขาบ่น้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้ละกำปั้นละแลฟ้าที่น้ำท่วมน้องยังขี่หลังช้างบัดได้ใบปริญญาสร้างลืมนางนอน มองแล้วแม่พี่คนละ น้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า เพียงโทษบุญวาสนาเรามันเอกาส่วนน้องยาหงทองโอ้มองแล้วให้ตึงตาม ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปบ้านทันแท้ไปบ้าน
โอเคครับผมนะครับก็ขอบคุณนะครับผมนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ test เสียงนะครับให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะครับสมบูรณ์ 100% นะครับผมนะครับอาจมีอย่างใดอย่างหนึ่งผิดพลาดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดน่านนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับท่านใดนะครับชอบในผลงานก็อย่าลืมกดติดตามในช่องวัดออดิโอซาวด์ชาแนลนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันและกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผมก่อนอื่นก็ขอกราบว่าสวัสดีครับ